สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยครับผม มาวันนี้มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนิดเดียวนะครับผมแล้วก็ใครที่ตามซีรีส์มิจฉาชีพอยู่เดี๋ยวคืนนี้น่าจะมี EP 2 ครับผมมีความแบบความชั่วความเลวของมันอีกนิดนึงนะเดี๋ยวยังขยายไม่หมดนะยิ่งตามยิ่งเจอครับแต่ว่าผมบอกเลยว่ามันจะตามยากนิดนึงแต่ว่าไม่เหนือบ่าฟ้าแรงกับเงินที่ผมมีแล้วก็ทรัพยากรที่ผมมีฮะผมจะใช้ทุกอย่างเพื่อตามมันนะจะตามมา ตรงนี้จะตามมาแบบให้ถึงต้องเจอหน้า face to face นะแต่ผมดูแล เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการกระทำอ่ะไม่ใช่เด็กครับไม่ใช่เด็ก13ทำไม่ได้ขนาดนี้นะมันลึกลับซับซ้อนกว่านั้นนะครับผมแล้วก็ผมได้เจอกับเจ้าของบัญชีที่มันเอามาแอบอ้างนะซึ่งผมโทรไปคุยกับเจ้าของบัญชีเลยก็ยังแบบ 50-50 นะว่าใช่เขาไหมนะแต่ว่าไม่น่าใช่ ถ้าใช่คือเนียนมากผมอัดคลิปตอนคุยไปไว้ด้วยอ่ะเดี๋ยวรอซีรีส์ EP 2 นะครับผมมากิจกรรมแรกครับกล่องสกิน Golden ครับผม7คูปองฮะแล้วก็การันตีสกินใน50คูปองฮะเพราะฉะนั้น1สกินเนี่ย350แต่ไม่แนะนำด้วยประกันทั้งปวงครับถ้าอยากได้จริงๆจัดยกเซตครับนอกจากจะได้สกินชัวร์ๆ2อันได้ของแต่งได้อีโมจิได้ท่าเต้นและยังได้กรอบวิบวับแบบ golden นะครับผมแน่นอนนะ ต่อไปครับโปรโมชั่นสกินถาวร375ไม่ขายเราขาย99แล้วครับผมสกินเซตนี้มันไม่ค่อยมาในวงแหวนซึ่งมาน้อยมากนะยิ่งเคนกับสจวตเนี่ยไม่มีเลย นี่เป็นแทบจะเป็นครั้งแรกเลยที่มาลดราคานะครับเพราะฉะนั้นขาดอะไรผมก็จะจัดให้หมดนะครับผมนี่เห็นไหมแล้วก็ตราช่างแห่งโชคชะตากิจกรรมโง่ๆเลยครับผม700การันตี700ได้2สกินแค่นั้นเอาแบบกระชับสุดๆเลยนะหรือไปดูรายละเอียดก็ได้มันไม่มีอะไรครับ แหมทำเป็นตาชงตาช่างปวดหัวแทนครับผมไป ขอดูอันแรกก่อนครับกล่องนะคือกรอบอ่ะมันก็สวยประมาณหนึ่งแล้วทุกคนแล้วถ้าเราซื้อกรอบปุ๊บได้ทั้งอ้อยทั้งอิลูเมียเงี้ยยิ่งคุ้มครับแล้วยิ่งได้ของแต่งอ้อยอีกคุ้มถ้าผมยังขาดทั้งหมดผมจัดนะครับแต่ว่า ID นี้ไม่ได้ต้องการกรอบวิบวับครับมันอยู่ใน ID หลักไปเรียบร้อยแล้วนะโอเคเพราะฉะนั้นก็ปล่อยไปครับ ID นี้ เราไปดูอันต่อไปครับ Epic ครับผม99ก็ขาดเท่าไหร่อ่ะขาดแค่2อันเหรอ2อันก็จัด2อันครับผม ซื้อได้ราคานี้ซื้อได้เผื่อมันแบบไปเปิดโดนตอน Mystery Box ให้มันคุ้มๆไง ตกใจหมดเลย แล้วก็ใครที่อยากเป็นเจ้าของ ID นี้นะครับผมก็อยู่ที่ปักหมุดของ Facebook Gor Or For นะครับผม นะไม่ต้องกลัวโกงครับเนี่ยซื้อ ID แบบเนี้ยดีกว่านะครับผม ไป หมดแล้วเลยกิจกรรมวันนี้นะครับ จริงๆนะ แล้วก็โปรมีอะไรอย่างขอดูหน่อย โปรเติมปองก็นั่นแหละครับ ถ้าจะเอาทุกขั้นก็คือ 293 บาท 370 คูปองครับ วันนี้กิจกรรมสั้นมากครับผม โอเค วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ยูฮู